สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันอังคารนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องเดิม <laughs> ก็เป็นเรื่องการพันมอเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์ที่ผมจะมาพันเนี่ยมันก็ เป็นมอเตอร์แบบเดิมนะครับเป็นมอเตอร์สำหรับใช้ ในรถฮับจักรยานไฟฟ้านะครับซึ่ง ตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับผมก็ได้ใช้ตัว ล้อ ที่เป็น 48 โวลต์นะครับแต่ว่าตัวอย่างนี้ก็คือ 48 โวลต์เหมือนกันแต่ว่ากำลังวัตต์เยอะกว่า นะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะให้หมดทั้งหมดนะแค่เอาไว้อธิบายในส่วนหนึ่งซึ่งล้อ2ตัวนี้มีจำนวนโพที่เท่ากันจำนวนชั้นโพที่เท่ากันนะ แต่ต่อไปเนี่ยหลังจากเราแกะเสร็จนะครับก็จะต้องทำความสะอาดนะอันนี้คือตัวที่ผมแกะวันนั้นนะแต่ว่าอันนี้ผมเอาอีกตัวมาอธิบายแกะทำความสะอาดโดยการตัดเจียนะครับบางตัวนี่อาจจะมีพลาสติกรองพลาสติกไอตัวแผ่นที่นี่รองนะตัวแผ่นด้านนี้แต่บางตัวก็ไม่มี ซึ่งแล้วแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าตัวที่มีพลาสติกรองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้ามีอาการไหม้อะ มักจะละลายหมดแล้วไม่เหลือแล้วครับพลาสติกตัวนี้ละลายหมดแล้วผมแนะนำให้ตัด ตัดออกเลยตัดพลาสติกออกเจียพลาสติกออกอันนี้จริงๆเป็นพลาสติกครับอยู่ด้านหน้าด้านข้างเนี่ยแต่ว่ามันละลายหมดแล้วผมก็เลยต้องเจียออกให้เห็นเนื้อเหล็กเลยเจียพลาสติกออกถ้าไม่เจียพลาสติกออกจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้จะเป็นหลุมๆบ่อๆเป็นแบบว่าไม่เท่ากันเสมอนะครับทำให้เราแบบ พันแล้วเกิดมีปัญหาไม่ต้องกลัวว่าเวลาพันแล้วมันจะช็อตเพราะว่าก่อนพันเนี่ยมันจะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งคือการใช้แผ่นฟิล์มแผ่นไมก้าแผ่น power อันนี้เราจะมีกระดาษพัน power แต่อันนี้ผมไม่ใช้สำหรับ รถจักรยานไฟฟ้าเพราะว่าเรามันดึงลวดเนี่ยบางทีกระดาษมันฉีกขาดผมไม่แนะนำให้แนะนำเป็นแผ่น แผ่นไมกะไลท์อะไรเงี้ยแผ่นตัวพวก กันความร้อนนะครับซึ่งอันนี้หาซื้อได้ตามของถมบ้านหม้อมีขายนะครับก็แผ่นหนึ่งผมใช้ความหนาอยู่ที่ 0.3 หรือไม่ก็ 0.225 หรือว่าจะบางกว่าก็ได้แล้วแต่นะหรือว่า 0.22 ก็ได้ความหนานะตัดเป็นเส้นตรงๆตัดเป็นเส้นตรงๆก่อนตัดก็ให้วัดขนาดตรงนี้ก่อนตัวโพนะครับสมมุติที่ผมวัดตัวโพได้อยู่ที่ 2.94 นะครับผมอาจจะบวกไปข้างละ1มิลบวกไปข้างละ1มิลก็เป็น 3.15 อย่างเงี้ยแล้วผมก็ วัดที่แผ่นนี้แล้วตัดยาวเลย 3.15 นะแต่ว่าวิธีการตัดมันจะมีกลไกวิธีการตัดเล็กน้อยซึ่งอันเนี้ย มันจะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่จะเอาไว้พันมอเตอร์นะครับพันมอเตอร์เพราะว่ามันจะมีเทคนิคนึงซึ่งจริงๆแล้วที่จีนอ่ะเขาประกอบมอเตอร์เขาก็จะทำแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ไทยเนี่ย บางคนไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับแต่อันนี้คือก่อนเป็นการเตรียมก่อนที่จะพันนะคลิปหน้าเป็นคลิปพันแล้วคลิปนี้นี่ผมเตรียมให้ก่อนนะฮะอันนี้ผมลอกกระดาษจากตัวนู้นมาแล้วก็แปะที่นี่ ก็คือผมตัด กระดาษเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นอย่างเงี้ยตัวแผ่นฟิล์มนะครับแล้วก็พับแผ่นฟิล์ม แต่ว่าการพับแผ่นฟิล์มเนี่ย เราอย่าพับพอดีต้องพับเลื่อนลงมาแถบหนึ่งเลื่อนลงมาแผ่นหนึ่งเพื่ออะไรเวลาเราพันลวดเราจะ ตบตัวนี้แล้วลวดร้อยเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมให้ดูก็คือสมมุติผมอันนี้เป็นลวดนะ เราจะตบไปงี้ปั๊บเสร็จแล้วลวดก็ร้อยเข้ามาได้เลย นะครับตบไปแล้วลวดร้อยเข้ามาเลยวิธีการใส่นะครับคือใส่ไอ้ด้านสูงเนี่ยเข้าหาตัวเรา ด้านเตี้ยเนี่ย ก็เข้าหาตัวเราเหมือนกันนะไม่ใช่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ผิดคุณจะทำงานยากมาก ทำงานยากมากเพราะเราจะมองไม่เห็นว่าลวดเข้าไปอยู่เข้าไปในร่องนี้หรือเข้าไปในร่องหลังนะต้องระวังด้วยนะแล้วเวลาใส่เราก็เสียบนี่เลย เสียบนี่ ปั๊บนะก็คือความเหลื่อมเนี่ยเห็นไหมแต่ผมเนี่ยอันนี้คือผมเหลื่อมมากเกินไปควรจะเหลื่อมสักประมาณสัก1มิล นะครับ1มิลอย่างน้อยหรือมากกว่านิดหน่อยถ้านี้นี่ผมมองแล้วน่าจะประมาณ2มิลนะที่ผมเหลื่อมไปให้นะก็คือเราก็ต้องใส่ตัวเนี้ย รอบเลยก่อนพันนะครับ ก่อนพันเราก็ต้องใส่ตัวนี้รอบเลย ใส่ยาก นี่แผ่นมันเป็นรอย จับอย่างนี้ แล้วก็บีบแล้วก็ใส่เลยครับ นี่ใส่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนครบนะครับ ใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดเพราะว่าเราสามารถขยับได้นะเห็นไหมเราใส่พอเวลาใส่อย่างนี้ปุ๊บพอเราเดินลวดใช่ไหมเราพันลวดเราก็ตบ แล้วก็ไหลลง ข้างล่างฮะตบ ตบแล้วก็ไหลลงตบแล้วก็ไหลลงเดี๋ยวเวลาพันจะพันเร็ว เทคนิคการพันเร็วเราใส่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมด นะครับจนกว่ามันจะรอบตัว แล้วคราวนี้ เราเปลี่ยนวิธีละตอนแรกเราแกะวิธีนี้ใช่ไหมเราก็ยังต้องใช้แผ่นทองเหลืองเหมือนเดิมแต่กลับสวมไปที่ตรงนี้ ที่ตรงเพลาเหมือนเดิมเพื่อกันไม่ ให้ตัวเพลาเป็นรอยนะครับ แล้วก็ยึด อาจจะมีประมาณสัก6คลิปนะผมคิดว่าถึงจะทำสำเร็จถึงจะแบบว่าใช้ได้แล้วเห็นไหม ทำอย่างนี้เสร็จเราก็ค่อยๆหมุนอย่างนี้ได้แล้วไอตัวแกนก็จะไม่เป็นรอยเราก็ค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะครับการพันมอเตอร์ เราก็ สมควรจะมีเครื่องมืออยู่ไม่แค่กี่ชิ้นเนี่ยเตรียมเครื่องมืออย่างนี้ไว้ นี่ผมจะเตรียมไว้เวลาผมดันลวดออก ดันลวดออกหรือว่าเวลาแบบว่าดันลวดเข้าผมจะเหลาเหล็กไว้อันนึงนะครับเอาไว้เวลาแบบซ่อมชิ้นงานแล้วก็จะมีพวก ตัวพวกเนี้ยเอาไว้ แกะลวดหรือว่าดัดลวดหรือตบลวดนะบางทีเวลาเราใช้เราต้องใช้ตัวนี้เคาะลวดให้มันเข้าไปนะเคาะลวดให้เข้าไปกะเราเลี้ยงอย่างนี้จนครบ นะครับ เรียงตัวนี้จนครบจนรอบเลย หลังจากเราเรียนรอบเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็เหลือวิธีการพัน วิธีการพันของผมเนี่ยถ้าใครมองเนี่ยเห็นไหมเห็นลวดข้างหน้าลวดข้างหน้านี่คือผมพันทีเดียว ลวดจะหลายๆม้วน ดึงเข้ามา แต่บางคนเนี่ยถ้าไม่มีลวด ไม่มีที่วางอย่างผมเนี่ยก็อาจจะดึงลวดใส่ขวดแล้วก็พันแต่ผลที่ได้มันจะไม่ดีเท่ากับวิธีของผม เดี๋ยวผมไปดูวิธีของผมกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ครับอันนี้เป็นวิธีของผมในจำนวนลวดที่ผมนับวันนั้นน่ะ สมมติลวดที่ผมนับมันทั้งหมด15เส้นนะครับในการพันหนึ่งครั้งสมมติหน้าอันนี้15เส้นผมก็จะทำโลนเนี่ยอยู่บนชั้น15ชั้นแล้วก็ดึงมาทีเดียวนะครับดึงมาพร้อมๆกันนะแกะลวดแล้วก็ดึงมาพร้อมๆกันหมดเลย ดึงสาวลวดมาพร้อมๆกันนะครับ ดึงรวม มา พร้อมๆกัน เนี่ยก็ดึงมาพร้อมๆกันอย่างนี้ ผมจะดึงแต่ลวดนี่ต้องหมุนทางเดียวกันนะครับ เนี่ยอย่างนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวิธีแบบนี้กับอีกวิธีหนึ่งมันจะแตกต่างกันยังไง นะครับ นี่เป็นวิธีของผมนะผมทำสมมตินี่ผมทำ15เส้น นะครับอันนี้มีลวดทั้งหมด15เส้นลืมบอกไปเรื่องลวดผมใช้อยู่ประมาณเบอร์25นะครับ24กับ25แล้วแต่อันนี้กลับหัวเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนใหม่ สมมติเนี่ยผมดึงมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม15เส้น ผมก็ดึงเข้ากับตัวลวดได้เลย ตัวลวดได้เลยแต่เราต้องมัดนี้ไว้หน่อย มัดนี้ไว้นิดนึงดึงเข้ากับตัวลวดคราวนี้ชิ้นงานเราจะแบบดึงได้แบบว่าลวดนี่เส้นไหนจะหย่อนจะตึงก็ได้หมดแล้วคือสมมติในบรรดาเนี้ยพอเราหมุนไปหนึ่งมีอยู่หนึ่งเส้นเนี่ย เกิดมันเดินทางน้อยกว่าหย่อน โอเค เราก็กอตรงนี้กลับได้หรือไม่ก็พอเราดึงไปทีอะลวดตรงนี้มันอาจจะไม่ต้องกลับแล้วมันก็คือใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำตัวอย่างลวดให้ดู สำหรับบางคนเนี่ย ผมเคยเห็นแล้วบางคลิปที่ใช้ขวดน้ำตอนแรกผมก็ดูอยู่ใช้ขวดน้ำแล้วก็ดึงลวดมาอย่างเงี้ยแต่ว่าลวดเขาอ่ะเขาจะไม่ได้มีลวดเป็นแพรเหมือนผมนั้นคือเขาจะมีลวดอยู่หนึ่งม้วนแล้วเขาก็ซอยมาหลายๆเส้นแล้วพันใส่ขวดน้ำอย่างนี้นะครับ พันใส่ขวดน้ำอย่างเงี้ยแล้วมาพันในเนี้ย เอามาพันใส่ชิ้นงานนะ พอเวลาพันใส่ชิ้นงานจริงๆแล้วอ่ะพันแล้วมันใช้ไม่ได้ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันใช้ไม่ได้เพราะเกิดจากอะไรนี่เดี๋ยวผมพันมาให้ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองก่อน นี่คือผมมีให้ลองนะเอาผมทำลองทดลองได้ เอาละ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน นะครับโอเคสมมุติบางคนที่ผมเห็นแล้วใช้ขวดน้ำหรือใช้ลวดอะแล้วพันมาเป็นแบบขวดอย่างเงี้ยแล้วคิดจะพันเข้าไปอะจริงๆมันจะทำให้พันไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าอะไร นะครับเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง เพราะว่าเวลาเราพันไปครั้งแรกเนี่ยสมมุติเราพันได้จริงเดี๋ยวมาดูผมนะ พอมีคลิปฝรั่งทำอยู่ นะมันพันได้แต่ว่างานมันจะออกมาไม่เรียบร้อย นะครับงานอาจจะดูแย่มากเลยสมมุติผมพันนะครับนี่ผมพันก่อนนะ นี่เดี๋ยว เก็บตรงนี้ไปก่อนผมพันให้ดู โอเค สมมุติผมนี่เป็นการพันแบบสมมุติมาให้ดูก่อน ว่าพันเป็นแบบขวดน้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พอพันไปแล้วปุ๊บนะครับนี่ ลวดอย่างเงี้ยครั้งแรกๆเนี่ยเราพันได้ นะฮะ ครั้งแรกอย่างนี้ผมพันให้ดูได้แต่พอพันครั้งต่อไปปุ๊บ นะครับลวดในเนี้ยแต่ละเส้นเนี่ย มันจะมีระยะที่ไม่เท่ากันพอเวลามันถึงก้นๆน่ะ แล้วตรงเนี้ยมันจะยุ่งที่ขวดมันจะยุ่ง พอมันยุ่งแล้วมันจะทำให้คุณไม่สามารถพันงานชิ้นเนี้ยจบได้ พอลวดมันดันยุ่งซะก่อนนี่พันให้ดูก่อนสมมตินะอันนี้คือผมพันสมมุติให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมจะพันจริงอีกทีนึง คือเป็นใช้ตัวนู้นข้างหน้าผมพันเพราะตัวนี้ผมเคยลองพันแล้วผมพันไม่ได้ ผมพันแล้วลวดมันยุ่ง เนี่ยสมมุตินะครับพอพันอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ ย้อนฝั่ง ย้อนฝั่งนะครับ ย้อนฝั่งก็คือย้อนมาอย่างนี้ มันจะพันกลับไปกลับมา เนี่ยถ้ามันเป็นลวดแต่ลวดจริงๆต้องยาวมากไม่ได้สั้นแค่นี้นะครับยาวอย่างน้อยก็มีประมาณ10กว่าเมตร10กว่าเมตร เนี่ยพอเวลาถึงที่แล้วลวดแต่ละเส้นในนี้มันจะเรียงไม่เท่ากัน มันทำให้ยุ่งยากนะเหล็กอันนี้ต้องคอยแบบคอยเสียบอย่างที่ผมบอก เสียบเพื่อจะให้ลวดตัวด้านบนมันเข้าไปแต่นี้คือผมสาธิตให้ดูก่อนในกรณีที่แบบ ไม่มีโลนด้านหน้าเหมือนผมอะหรือไม่มี หาหลอดได้เล็กๆก็ได้หาหลอดหรือหาแกนไม้หรืออะไรแบ่งเอาก็ได้นะครับ แบ่งแล้วให้ลวดมันเดินมาแบบ ไม่ต้องสม่ำเสมอกันเพราะแต่ละครั้งบางทีมันพันไม่ได้เนี่ยเนี่ยพัน มันก็เนี่ยสมมติเนี่ยฮะนี่เป็นการพันสมมตินะ โอเคสมมติพันอย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่อันนี้ตีกลับมา สมมตินี่รอบ3นะครับ นี่ก็อย่างที่ผมให้ดูอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกทีนึงแต่นั้นคือพันแบบสมบูรณ์ อันนั้นจะใช้เวลานานมากนะครับ เนี่ย คือลวดตรงเนี้ยถ้าดูนะเห็นไหมว่าผมรีดลวดไปแล้วตอนนี้ลวดแต่ละเส้นเนี่ยไม่เท่ากันแล้ว เห็นป่ะเนี่ยผมพันใกล้จบแล้วลวดมันเริ่มไม่เท่ากันแล้ว ที่เกิดปัญหานะ ก็คือเวลาจบปุ๊บถ้าเกิดมันอยู่ในม้วนอะถ้ามันมีระยะ ที่ไกล พอสมควรนะครับมันจะทำให้ไม่เท่ากันทันทีเลย นี่ผมก็ต้องใช้เหล็กเนี่ย เหล็กนี้ต้องรับอย่าคมนะครับ เหล็กอันนี้รับเป็นสามเหลี่ยมคมไม่ได้เลย ถ้าคมเมื่อไหร่ก็ งานเสียหายแน่นอนครับ ถ้าคมมางานเสียหายแน่นอน ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้เหล็กอย่างเงี้ยนี่คือสาธิตให้ดูก่อนจะพันจริง โอเค เนี่ย คือได้แล้วตอนนี้คือผมได้แล้ว แล้วผมที่ผมเกิดได้ตอนนี้เกิดขึ้นก็คือเห็นไหมเส้นลวดตอนท้ายมันไม่เท่ากันตอนแรกที่ผมเรียงมามันเท่ากัน ก็คือว่าเวลาเราพันไปเนี่ยลวดแต่ละเส้นมันจะทับหน้าทับหลังไม่เท่ากันนะครับผมถึงต้องใช้วิธีการแบบเรียงในโลนอ่ะหลายๆอันแล้วดึงค่อยๆดึงมามันอาจจะดูยุ่งยากจริงมันอาจจะใช้ลวดเปลืองจริงแต่ถ้าเราไม่มีอันนั้นเราอาจจะใช้เป็น หลอดได้นะครับหลอดได้หรือว่าหาวัตถุดิบอย่างอื่นก็ได้ที่มันเป็นแบบเป็นหลอด แล้วก็เอาลวดนำมาแบ่งแล้วชั่งกิโลให้น้ำหนักเท่าๆกัน นะครับแล้วก็ค่อยๆสาว มาพัน จะดีกว่าแต่ถ้าเรา พันลวดรวมมาแล้วเนี่ยอย่างวิธีแรกนี้คือวิธีที่ผมลองแล้วผมรู้สึกว่ามันพันแล้วมันจะปัญหาตลอดพอพันใกล้จบปุ๊บลวดตรงนี้บางทีจะพันแบบเป็นกอเลยพอมันจะพันอีกทีผมพันไม่ได้แล้วงานผมไม่เสร็จแล้ว ผมก็เลยต้องแก้วิธีโดยวิธีนี้ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่จริงๆแล้วที่จีนเขาก็ใช้แบบนี้แต่เขาจะตั้งหลอดอีกแบบหนึ่งแล้วเขาจะมี ที่วางแบบของผมนี่เป็นไม้วางด้านบนวางแล้วดึงลงมาบางที่จีนบางทีก็อาจจะเป็นแบบปีเนียมขัดแล้วดึงจากด้านข้างแล้วย้อนกลับมาให้นี่แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน นะครับอ่ะโอเคมีคลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันนะครับเสาร์หน้าอังคารหน้าดิอังคารหน้าคือแบบวิธีพันเลยพันจนแบบเรียงโคมาเลยแล้วเริ่มต้นยังไงกับหลังยังไงนะครับเอาจนจบเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นตอนเทสเอาแค่ขั้นตอนพันนะ เพราะว่าผมดูแล้วผมจับเวลาแล้วพันตัวหนึ่งประมาณ30นาทีผมทำเสร็จตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะ drop เวลาเอาแบบพันเร็วๆเร็วๆสอนปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเดินเพกล้องให้มันเร็วๆ ก็จนเสร็จนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่